ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและ feelthai blogspot.com นะครับ ภาพที่เห็นตรงหน้านี้ก็คือ เมืองย่างกุ้งนะครับ นครย่างกุ้งประเทศพม่านะครับ พม่าหรือเมียนมา เป็นชื่อใหม่นี่ครับ น้ำไหลอย่างนี้นะครับ บรรยากาศฝนตกแล้วก็น้ำท่วมครับ ครับเมื่อหลายปีก่อนผมเคยอ่านบทความจำได้ว่าเคยอ่านบทความของคุณนิติภูมินวรัตน์นะครับ ใน สื่อพิมพ์ไทยรัฐนะครับ พูดถึงว่า ทำไมพม่าต้องย้ายเมืองหลวงไปที่เมืองเนปิดอว์นะฮะที่อยู่ทางเหนือ แล้ว มีผมจำไม่ได้ว่าพูดกี่หัวข้อนะครับ แต่หัวข้อหนึ่งก็พูดถึงเรื่องน้ำท่วม นะครับ เมืองพม่าย่างกุ้งเนี่ยใกล้น้ำท่วมง่าย อย่างที่สองก็บ้านเมืองเก่าแล้วนะฮะ มันจะดูแลบูรณะรักษาเนี่ยยากนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดใครได้ไปย่างกุ้งเนี่ยในภาพตรงนี้มันก็เห็นชัดจริงๆนะฮะว่า เรื่องอย่างนี้คือแป๊บเดียวเนี่ยน้ำก็จะท่วมนะครับนี่น้ำก็ไหลมาเรื่อยๆ แล้วฝนพม่าเนี่ยตกหนักนะครับ ตกหนักมากๆนะนี่ท่วมนะครับ ป้าก็ต้องลุยนะครับ สโลงมาก็เปียกนะฮะ เนี่ยครับจะข้ามถนนเนี่ยครับ ครับเห็นภาพแล้วครับก็คือ ถึงพม่าเนี่ยถกสโลงได้ง่ายนะครับ แต่ ถึงแม้มีสโลงกับรองเท้าแตะในอย่างที่เห็นเนี่ยก็ไม่ใช่ว่า เดินทางไปไหนไปมาสะดวกนะครับ เนี่ยครับบางคนอย่างผมเดินเดินเข้าไปเนี่ยก็ติดอยู่ในซอยนะครับเพราะน้ำมันท่วมทั้งข้างหน้าข้างหลังไปไม่ได้นะฮะ นี่ครับ ท่วมหมดแล้วครับ แป๊บเดียวน้ำเอ่อมาหมดครับ ก็สภาพปัญหาของ เมืองย่างกุ้งนะครับ ประเทศพม่านะครับ ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ มีการย้ายเมืองหลวงไปที่เมืองเนปิดอว์ด้วยครับ